สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามาเปลี่ยนกรองโซล่ากันครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ ตะกี้ FarmerBoy ไปศูนย์ จอห์นเดียร์วังสะพุงมาครับ ก็นี่ ได้ อะไร ของเหลวของ รถไถจอห์นเดียร์ของ FarmerBoy มา ก็เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามาเปลี่ยนไอตัวกรองเชื้อเพลิงของรถไถจอห์นเดียร์ก่อนครับ ของ FarmerBoy ใช้เป็น ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับผม กรองของเขายังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่ครับ ที่เป็นกรองหยาบกับกรองละเอียดสองลูกอะครับ นี่ ต้องเรียงให้ถูกก่อน ไปได้มา ลูกละ ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ นี่ใบเสร็จ ลูกละร้อยเจ็ดสิบบาท ของ จอห์นเดียร์วังสะพุงครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy พาเปลี่ยนเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้การเป็น <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอ่า ก็เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนดีกว่า อ่าของ อ่ากรองหยาบ ก็เป็นกรองลูกแรกก่อนที่จะ อ่า ใช้คำว่ากรองที่ออกจากเนี่ยครับจากถังมาผ่านกรองตรงนี้ก่อนผ่านวาล์วแล้วผ่านกรองตรงในถังก่อน แล้วค่อยมาเข้ากรองลูกแรกของเขาครับ ดังนั้นลูกแรกของเขาก็จะ เป็นกรองหยาบ หรือใช้คำว่า primary filter insert ครับนี่ ในกล่องของเขาก็จะมีกรองหยาบเป็นผ้าครับ แล้วก็เป็น O-ring seal ครับ มันจะมาซีลอยู่รอบๆเนี่ยครับ อีกลูกเป็น อ่าไม่ได้เอาคัตเตอร์มาด้วย อีกลูกเป็นกรองละเอียดครับ secondary แปลว่าสองแหละครับ primary หนึ่ง secondary สองเนาะครับ อ่า นี่เป็นกระดาษครับ กรองละเอียดเขาเป็นกระดาษ ยี่ห้อบอส อ่ามี O-ring ด้วย นี่ปั๊มก็ปั๊มบอสนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ FarmerBoy ใช้ก็นี่เตรียมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนมุมกล้องแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม ครับผมใส่ถุงมือพร้อมแล้ว เตรียมเครื่องมือแล้ว อ่า เครื่องมือที่จะใช้วันนี้ครับนี่ มีเป็น เบอร์สิบสามกับเบอร์สิบครับ ก็เบื้องต้นก็ ใช้สิบสามขันออกก่อนเลย แต่ก่อนที่จะขันออกเราก็ ถ้าจะให้ดีก็บล็อกวาล์วน้ำมันไว้ก่อนก็ดีครับผม วาล์วน้ำมันของเขาก็นี่ครับ อยู่ข้างในนี้เลย เอื้อมเข้าไปก่อน อ่ะ บล็อกไว้ก่อน ก็อาจจะมีน้ำมันหกบ้างนะครับ อ่า โอ้ โอ้ย FarmerBoy ขันไว้แข็งใช้ได้อยู่ วิดีโอก่อนนี้ FarmerBoy จำได้ว่า เปลี่ยนอันนี้ไปครับ ก่อนหน้านี้ FarmerBoy เปลี่ยน อ่า แหวนทองแดงไป เคาะๆหน่อยครับ ในนี้มีน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็หา โอ้โห ออกแล้ว หา ถ้วยหรือหาอะไรมารองไว้ก็จะดีครับผม แล้วก็หมุน ถ้วยเขาออก โอ้ มีโอลิงดูดนิดหน่อยครับ น้ำมันเต็มถ้วยเลยครับ เทลง เก็บไว้ล้างของ ไอ้ล้างพวกคราบ น้ำมันอะไรได้ครับ อ่ะ ลูกแรก ที่ FarmerBoy ถอดออกมา อาย โอ้ยแน่นอยู่ นี่เป็นกองหยาบครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวดูทิศทางนะครับ น้ำมันวิ่งมา จากถังครับ วิ่งเข้านี่ก่อนครับ เข้า ตัว ดักน้ำครับ กองดักน้ำแล้วก็วิ่งเข้า ไอ้แยกปั๊มเนี่ยครับ นี่แล้วก็วิ่งออกมาเนี่ยเข้าเนี่ยครับ เข้ากองหยาบก่อนเลยนี่เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยครับ P P R E P ก็ P ก็ อ่าอันดับแรกอะครับ แล้วก็ลูกศรก็วิ่งไปเนี่ยครับ วิ่งมาเนี่ยก็คือไมโครก็คือกองละเอียดนะครับ ลูกที่สองคือกองละเอียด หลังจากนั้นก็ วิ่งมาปั๊บมาเข้าปั๊มครับนี่ เข้าปั๊มตรงนี้อ่า ลูกแรกเป็น กอง หยาบครับผม ดูอย่างเงี้ยดูไม่ออกนะครับ ว่าสกปรกแค่ไหน ต้องดูข้างในเนี่ยครับนู่นครับเศษอะไรบ้างก็ไม่รู้ เดี๋ยวFarmerBoyดูในถังก่อน โว้ อะไรเนี่ย เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับอือหือ เอาเรื่องอยู่ครับ เนี่ยเป็นดำๆอยู่ข้างในเนี่ยเทออกดู อือหือต้องล้างออกครับ ฝั่งนี้จะเลอะธรรมดานะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านใน นี่ ดูอย่างนี้ดูไม่ออกครับ ต้องดูน้ำมันเนี่ย อย่างที่ให้ดูตะเกียก็เลอะพอสมควร เดี๋ยวเราต้องเอาไว้ล้างก่อนครับ ต่อไปถอด ไอ้กรองละเอียดครับ แหวนทองแดงไม่น่าจะต้องเปลี่ยนครับ โอ้โห อันนี้ก็น้ำมันเต็มๆ ดูเห็นไหมครับ คราบ อะไรบ้าง เทออกดูครับ ตะกี้ก็มีชิ้นส่วนอะไรเศษอะไรลงไปด้วยอยู่ อ่า น่าจะเป็นเศษพวกนี้ครับ พวกที่มากับกรองเขาอะ เนี่ยครับเห็นไหมตรงหัวกรองเป็นเลอะๆอยู่ นี่ ดูก้นทางครับโอ้โห ไปดูตรงที่สว่างๆกันครับ เอาเรื่องเลย อืมไม่น่าจะมองเห็น แต่สายตาของ FarmerBoy ที่มองดูตอนนี้มันเห็นนะครับ เศษอะไรก็ไม่รู้ นู่นนะครับ เอาเรื่องอยู่อ่ะ เทลงไว้ก่อน ยังติดอยู่ข้างในอยู่เลยเดี๋ยวล้างอีกครับ อืม ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเป็นแค่ไอ้ สกรูขันล็อก ที่เราต้องเปลี่ยนด้วยก็คือ O-ring เนี่ยครับ แต่ O-ring เขา ตะกี้ ยังติดอยู่นี่อยู่เลย อ่ะ เดี๋ยว FarmerBoy ขอตัวล้างไอ้ตรงก้นถ้วยมันออกก่อนครับผม ครับผมหลังจากนั้นก็เนี่ยครับใช้อุปกรณ์ งัด O-ring ออกมาครับ O-ring เขาจะอยู่ติดอยู่ในนี้นะครับซีลฝาเนี่ยครับ ให้มันอยู่ครับ หลังจากนั้นเรามาใส่กันเลยครับ เบื้องต้นเดี๋ยว FarmerBoy ใส่กรองละเอียดก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม mark ไว้นะครับมันจะได้ ดีกับเราตอนใส่อะครับ O-ring เขา ใช้คำว่าไง มันมาในห่อเนาะมันก็เบี้ยวๆหน่อยแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ จะอยู่ท่านี้ อ่า FarmerBoy เอากรองละเอียดใส่ก่อน อืม ปึ๊บ O-ring ก็จะอยู่ท่านี้ O-ring เป็นไปได้ก็ ชุบน้ำมันเขาก่อนนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อให้เขา ลื่นๆหน่อยครับ เวลาเราอัดเราบี้เข้าไปมันจะได้ไม่เสียรูปอะครับ บิดเบี้ยวเสียรูป O-ring เขาต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ จะยากสุดก็เนี่ยแหละครับ O-ring นี่แหละ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะว่า จะดีไม่ดีก็นี่แหละครับ O-ring ถ้าเบี้ยวเสียรูปแล้วก็แย่เลยเนี่ย ตัวที่ FarmerBoy ถอดออกมาก็ ยังดีที่ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยว มุมกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ มัน ถ่ายยากนิดหน่อย อ่ะ FarmerBoy ใส่ไปคร่าวๆแล้วแต่ยังไม่ได้อัดแน่นนะครับ ลำบากตรง O-ring นี่แหละครับ ทาน้ำมัน ทาน้ำมันเก่าเขาไว้หน่อย จะได้ เผื่อมีการเสียดสีจะได้ ไม่ฉีกขาดครับ อันนี้คือเอาน้ำมันเก่าจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะสวมอยู่ข้างในนะครับ สวมอยู่ข้างในนี้อ่า เดี๋ยว เอาถ้วยกรองมา แล้วก็ตัวกรองเขาใส่ลงไปครับผม Made in India ครับ กรองหยาบใส่เข้าไป เนี่ยครับที่บอกจะยากตรง O-ring นี้หน่อย ถ้า O-ring ปิ้นแล้วเสียหายเลยนะครับ อ่ะ พอใส่ได้ตำแหน่งแล้วคิดว่า O-ring ไม่ปิ้นแล้วก็ขันอัดเลยครับ ตัวนี้สามารถที่จะอัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test leak กันอีกทีอยู่ คืออัดแน่นได้เลยครับ อัดแน่น ประมาณ ใช้คำว่า พอตึงมือนะครับไม่มีค่า torque ที่ ชัดเจน เอาแค่ ไม่รั่วออก แต่หลักๆคือถ้า O-ring ไม่ใส่ผิดอะครับ มันไม่ปิ้นก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ มันไม่ได้มีแรงดันอะไรมาก อ่ะตอนนี้ใส่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ อ่า FarmerBoy จะต้องไล่น้ำมัน ไล่น้ำมันไล่อากาศแล้ว โดยการ FarmerBoy จะแคกตรงนี้ไว้ครับ นี่ อ่ะ อ่ะ ตอนนี้แคกไว้แล้วครับ เดี๋ยว FarmerBoy จะไปเปิดน้ำมันมาแล้ว หวังว่าแหวนทองแดงคงจะยังดีอยู่ ไม่งั้นต้องได้เปลี่ยนแหวนทองแดงด้วย เปิดน้ำมันลงมาก่อนครับ อืม นี่มันเริ่ม ฟองอากาศเริ่มออกครับ หมายความว่าน้ำมันก็จะวิ่งเข้ามานี้ ผ่านตัวเนี้ย หาแยกปั๊มนี่ แล้วก็ แยกปั๊มก็จะมาเข้าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อากาศมันก็เลยเริ่มผุดๆออกอยู่ พอน้ำมันดันเข้ามาครับ ต่อไป FarmerBoy ก็เนี่ยครับ คลายแยกปั๊มออก ตัวปั๊มตัวแยกน้ำมัน อ่ะ ดึงขึ้น หลังจากนั้น อ่ะ FarmerBoy จะไล่อากาศแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ยังไม่รู้ว่า อ่า น้ำมันมาเต็มหรือยัง แต่น่าจะยังไม่เต็มหรอก FarmerBoy ก็จะ แยกไปครับ นี่อากาศตรง ตัว ปั๊มไมโคร เอ้ย ตรง micro filter ก็เริ่มออกละ อ่ะ ต้องแยกพอสมควรนะครับ เพราะว่ากว่าน้ำมันจะมาเต็มนี่ ต้องวิ่งผ่านยาวอยู่ เราคลายออกอีกหน่อย ให้อากาศมัน โฟออกได้ น้ำมันจะได้มาเต็มนี่เร็วๆ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือ อ่า อากาศออกหมดแล้ว ใช้คำว่า หมดก็ไม่ใช่ อ่ะ แค่ว่าตัว น้ำมันเต็มถ้วย อ่ะ ใช้คำว่าน้ำมันเต็มถ้วย เนี่ยครับ น้ำมันเริ่มล้นออกมาแล้ว กองลูกแรกก็แสดงว่าเต็มแล้ว FarmerBoy จะหรี่มันลงหน่อยครับ เพื่อให้ ไล่แต่อากาศออกแล้ว น้ำมันจะไม่ออกแล้วคราวนี้ น้ำมันก็จะวิ่งผ่านมา อ่า กองละเอียดแล้วคราวนี้ อ่า เป็นฟองฟอดเลยครับ อ่ะ นี่ ไล่มาถึงนี่แล้ว โอ้โห อ่ะ แสดงว่าเต็มลายแล้วครับ อย่างเงี้ย ล็อกได้เลย ล็อกหยาบก่อนครับ ปั๊บ ยักอีกที อ่ะ นี่ เริ่มจะเป็นน้ำมันออกเยอะขึ้นแล้ว น้ำ เหมือนกับอากาศจะหมดแล้ว แคกไว้คายไว้นิดหนึ่งครับ เพื่อให้ อากาศที่เหลือออก จนเนี้ยครับ ตอนเนี้ย ไม่มีฟองแล้วครับ นู่นเป็นน้ำมันหยดลงพื้นละ FarmerBoy ก็ ขันล็อก ขันล็อกอ่ะ ตอนนี้คือแน่นหมดแล้ว นี่ เอาอุปกรณ์ลงแล้วครับคราวนี้จะสตาร์ท test ละ เสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ ไล่อากาศเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว มาลองสตาร์ทดูกันครับผม เช็คเกียร์ว่างหมดแล้วครับ อ่าสตาร์ทได้เลยครับ อ๋อ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วครับ โหเนี่ยครับมันจะ เด้งสู้นะครับเห็นไหมครับปั๊มมันจะทำงานมันจะเด้งสู้เลย โอเคครับประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบครับหากมีข้อสงสัยก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับ นี่ ง่ายๆครับไม่ต้อง เสียตังค์เยอะครับผม นี่แข็งโป๊กเลย แสดงว่าน้ำมันเต็มลายแล้วครับ เครื่องก็ไม่ดับไม่วูบแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งครับ มีข้อเสนอแนะมี ข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ลากันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม